สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบลจะพามารู้จักกับความหมายของเค้กแต่งงานค่ะ ในช่วงของงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสนะคะ ก็จะมีขั้นตอนหนึ่งที่นิยมมากๆเลยก็คือการจุดเทียนมงคลและการตัดเค้กนั่นเองนะคะ ถ้าเราสังเกตค่ะ เทียนเนี่ยจะมีเตรียมไว้ทั้งหมด 3 เล่มด้วยกันนะคะ 1 2 3 ซึ่งทั้ง 3 เล่มนี้นะคะ ก็รับเอามาจากความเชื่อของฝั่งตะวันตกค่ะว่าเป็นเทียนที่เปรียบเสมือนนะคะ เล่มที่ 1 จากครอบครัวของฝั่งเจ้าบ่าว เล่มที่ 2 จากครอบครัวของฝั่งเจ้าสาว และเล่มที่ 3 นะคะ ก็คือการที่ทั้งสองครอบครัวมารวมกันเป็นครอบครัวเดียวกันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นประเพณีนะคะที่รับมาจากค่านิยมของฝั่งตะวันตกนั่นเอง เวลาที่จุดนะคะก็จะเริ่มจุดจากฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ฝั่งขวาแล้วก็มาจุดที่ตรงกลางก็คือการมารวมเป็นครอบครัวเดียวกันนั่นเอง หลังจากที่จุดเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการตัดเค้กค่ะ ซึ่งเค้กนะคะ ถ้าใครเคยฟังคลิปที่เบลไปไลฟ์กับพี่ปูจากชูการีนะคะ ก็จะได้เห็นไอเดียหลากหลายเลยค่ะว่าเค้กแต่งงานเนี่ยมีหลายรูปแบบมากๆ ทั้งแบบที่เป็นเค้กปลอมนะคะ ประดับดอกไม้แบบนี้หรือว่าเป็นเค้กจริงก็มีเช่นเดียวกันนะคะ เค้กเนี่ยก็จะเป็นความหมายของความหอมหวานนะคะ ในการใช้ชีวิตคู่เริ่มต้นชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวนั่นเองนะคะ โดยบ่าวสาวก็จะจุดเทียนเสร็จแล้วตัดเค้กเสร็จก็จะนำมามอบให้กับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะสำหรับงานแต่งงานในช่วงของงานเลี้ยงฉลองนะคะ ที่ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ซึ่งการจุดเทียนและการตัดเค้กนะคะ ก็เป็นกิจกรรมยอดฮิตอย่างหนึ่งเลยค่ะ ที่บ่าวสาวนิยมเลือกมีไว้ในงาน เพื่อความเป็นมงคลนะคะ เพื่อความสุขแล้วก็ความหอมหวานบรรยากาศโรแมนติกในงานเลี้ยงฉลองในค่ำคืนนั้นนั่นเองค่ะ